สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องของ bao chon ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาพบปะพูดคุยกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแจ้งข่าวให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยได้รับทราบนะครับ ถึง วันที่จะมีการปิดหีบอ้อยนะครับของแต่ละโรงงานน้ำตาลนะครับซึ่ง ก็มีโรงงานน้ำตาลหลายแห่งเลยทีเดียวนะครับการหีบอ้อยก็ถึงช่วงท้ายฤดูกาลนะครับก็ การเปิดหีบมานะครับ ก็น่าจะใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับอ้อยในฤดูกาลนี้นะครับก็มีหลายโรงงานนะครับที่มีการจะปิดหีบ เลยมาแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้า นะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็คือโรงงานน้ำตาลรวมผลนะครับ ซึ่ง ก็เป็นเกษตรไทยสามนครสวรรค์นะครับในวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับสระบุรีวังม่วงนะครับจังหวัดสระบุรีสิบห้ามีนาคมนะครับ น้ำตาลพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกสิบห้ามีนาคมนะครับ โรงงานน้ำตาลมิตรภูหลวงจังหวัดเลยนะครับวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับ โรงงานน้ำตาลเอราวัณหนองบัวลำพูนะครับก็จะปิดในวันที่สิบหกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับไทยรุ่งเรืองบ้านไร่นะครับหรือลินบ้านไร่อุทัยธานีนะครับในวันที่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นิวกรุงไทยกาญจนบุรีนะครับในวันที่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวังนะครับวังขนายมหาวังมหาสารคามวันที่สิบแปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มิตรเกษตรหนึ่งกาญจนบุรีสิบแปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตะวันออกวัฒนานครสระแก้วสิบแปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรไทยหนองโพนครสวรรค์นะครับวันที่สิบเก้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับที่จะมีการ พิธีนะครับที่ประกาศให้พี่น้องชาวไร่อ้อยได้รับทราบนะครับพี่น้องที่เป็นคู่สัญญานะครับหากจะตัดไม่ทันก็ไปติดต่อทางฝ่ายส่งเสริมนะครับ ของ โรงงานน้ำตาลที่พี่น้อง สังกัดอยู่นะครับซึ่งก็ถึงช่วงท้าย สำหรับโรงงานน้ำตาลที่ยังไม่ ประกาศปิดนะครับก็จะมี ประกาศมาอีกนะครับก็จะมาแจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับ ในวันนี้ก็แจ้งเฉพาะ ในวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบเก้ามีนาคมนะครับ โดยมีรวมผลเกษตรไทยนครสวรรค์นะครับสระบุรี นะครับวังม่วงสระบุรีน้ำตาลพิษณุโลกนะครับมิตรภูหลวงเลยเอราวัณหนองบัวลำพูไทยรุ่งเรืองลินบ้านไร่นะครับนิวกรุงไทย วังขนายมหาวังมหาสารคามนะครับมิตรเกษตรกาญจนบุรีนะครับตะวันออกวัฒนานครเกษตรไทยหนองโพนะครับ ที่จะปิดในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ขอให้พี่น้องก็ติดตามนะครับข่าวคราวนะครับที่จะแจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบ พี่น้องที่ยัง ไม่ ตัดอ้อยนะครับก็ขอให้วางแผนการตัดอ้อยให้ดีนะครับเพราะว่าในช่วงนี้อาจเกิดพายุฤดูร้อนได้ทุกเมื่อนะครับก็อาจจะทำให้ แปลงอ้อยของพี่น้องนั้นเสียหายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถึงโรงงานน้ำตาลที่จะประกาศปิดหีบมาแจ้งให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยได้รับทราบนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ